ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้น ยายลี่ขึ้นเองจ้ะเนี่ยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเห็นจ้ะอยู่ต้นเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นหลบอยู่ทางในจ้ะ เพิ่นหลบในถ้าบ่ส่องหาก็สิบ่เห็นค่อยมีคนเห็นก็ยังอยู่บ่หลายจ้ะอยู่ทางใน เหลืออยู่บ่หลายจ้า เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะ เห็นของหมู่เพิ่นเพิ่นเอามาโซ่น่ะงามงามพี่น้องลูกค้าต้นน่ะงาม ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้นค่อยมีคนเห็นก็ยังอยู่บ่หลายจ้ะอยู่ทางใน เหลืออยู่บ่หลายจ้า เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะพี่น้อง โบมเอา ไปโบมบานนี่พี่น้อง จะออกเขียวๆในจักหน่อย เอาไปโบมเอาจ้า คันสิขึ้นบ่สิว่าโอ้ยขึ้นแต่บักม่วงมาให้หมู่เบิ่งแท้เพิ่นอยู่ในจ้ะ สิบ่ค่อยมีคนเห็นนะจ้ะนะ สิบ่แซ่บจ้ะ หน้าบักม่วงเนาะก็มีแต่คลิปบักม่วงจ้ะเพิ่นพืช ก็ลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องสวยๆอยู่จ้ะ เบิ่งตอนนี้ละตอนขึ้นลงมาแล้วเนี่ยมันจังอยู่นำกันจ้ะ นี่ละต้นเพิ่นก็ได้จ้ะ เพิ่นก็ลบในจ้ะ ไปโบมบานนี่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง โบมเอา ก็ลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องสวยๆอยู่จ้ะ 4 มื้อ 5 มื้อพี่น้องเพิ่นก็สุกดอกแต่ว่าคันสุกคาต้น ยายลี่ก็เลย อ้าวขึ้นลงมาจังให้ผู้เบิ่งให้หมู่เบิ่งนำจ้ะ เดี๋ยวหมู่สิเสียวผู้เฒ่าขึ้น ถ้าเฮาโบมเนี่ยก็สิเป็นหวานฉ่ำกว่าเพิ่นสุกคาต้นพี่น้องยายลี่ก็เลยเอามาโบมเอาจ้ะพี่น้อง3 มื้อ 4 มื้อ ก็ลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องสวยๆอยู่จ้ะ เบิ่งตอนนี้ละตอนขึ้นลงมาแล้วเนี่ยมันจังอยู่นำกันจ้ะ นี่ละต้นเพิ่นก็ได้จ้ะ เพิ่นก็ลบในจ้ะ ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้นจ้ะ บ่ส่องหาก็สิบ่เห็น มันต้องส่องอยู่ทางในจ้ะจังเห็นจ้ะ ถ้าเฮาโบมเนี่ยก็สิเป็นหวานฉ่ำกว่าเพิ่นสุกคาต้นพี่น้อง ทีนี้ก็เลยเอามาโบมเอาจ้ะพี่น้อง 3 มื้อ 4 มื้อ สิสุกจ้ะพี่น้อง เห็นของหมู่เพิ่นเพิ่นเอามาโซ่น่ะงามงามพี่น้องสุกคาต้นน่ะงาม ยายลี่ขึ้นเองจ้ะเนี่ยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเห็นจ้ะอยู่ต้นเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นหลบอยู่ทางในจ้ะ เพิ่นหลบในถ้าบ่ส่องหาก็สิบ่เห็นจ้ะพี่น้อง โบมเอา จ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้ามีอยู่ซ้ำนี่จ้ะคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนี่จ้า4 มื้อ 5 มื้อพี่น้องเพิ่นก็สุกดอกแต่ว่าคันสุกคาต้น จ้ะพี่น้อง เห็นของหมู่เพิ่นเพิ่นเอามาโซ่น่ะงามงามพี่น้องสุกคาต้นน่ะงามยายลี่ขึ้นเองจ้ะเนี่ยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเห็นจ้ะอยู่ต้นเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นหลบอยู่ทางในจ้ะ เพิ่นหลบในถ้าบ่ส่องหาก็สิบ่เห็นบ่สิว่าก็เลยบ่ให้เบิ่งตอนขึ้นจ้ะ บ่ให้เบิ่งตอนขึ้น นี่จ้ะ บ่ส่องหาก็สิบ่เห็น มันต้องส่องอยู่ทางในจ้ะจังเห็นจ้ะ ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้น เหลืออยู่ไม่เยอะ ยายลี่ขึ้นเองจ้ะเนี่ยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเห็นจ้ะอยู่ต้นเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นหลบอยู่ทางในจ้ะ เพิ่นหลบในถ้าบ่ส่องหาก็สิบ่เห็นงามจ้ะพี่น้อง เหลืองสวยงามจ้ะ เป็นของยายลี่บ่ถึง บ่อัน สุกปานนั้นจ้ะ เอามาโบมเอา ไปโบมบาดนี้พี่น้อง รสชาติก็สิต่างกันจ้ะพี่น้อง คันสุกคาต้นนี่เพิ่นก็สิอันหวานต่างกันจ้ะ บ่ค่อยมีคนเห็นก็ยังอยู่บ่หลายจ้ะอยู่ทางใน เหลืออยู่บ่หลายจ้า เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะรสชาติก็สิต่างกันจ้ะพี่น้อง คันสุกคาต้นนี่เพิ่นก็สิอันหวานต่างกันจ้ะ จะออกเขียวๆในจักหน่อย เอาไปโบมเอาจ้า คันสิขึ้นบ่สิว่าโอ้ยขึ้นแต่บักม่วงมาให้หมู่เบิ่งแท้ ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้น กับลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องสวยๆอยู่จ้ะ กับลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องสวยๆอยู่จ้ะ ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้นยายลี่ก็เลย อ้าวขึ้นลงมาจังให้ผู้เบิ่งให้หมู่เบิ่งนำจ้ะ เดี๋ยวหมู่สิเสียวผู้เฒ่าขึ้นบักม่วงอีกแล้วแต่ว่าบ่ให้เห็นขึ้นจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิว่าผู้เฒ่าคือมาสิ่งแท้ระวังตกเด้อหมู่สิว่าจ้ะบ่สิว่าก็เลยบ่ให้เบิ่งตอนขึ้นจ้ะ บ่ให้เบิ่งตอนขึ้น ยายลี่ก็เลย อ้าวขึ้นลงมาจังให้ผู้เบิ่งให้หมู่เบิ่งนำจ้ะ เดี๋ยวหมู่สิเสียวผู้เฒ่าขึ้น มีตั้งแต่คลิปบักม่วงจ้ะ ช่วงในช่วงบักม่วงกับคลิปบักม่วงจ้าเพื่อนๆบักม่วงนี่แหละมันจังรสชาติก็สิต่างกันจ้ะพี่น้อง คันสุกคาต้นนี่เพิ่นก็สิหวานต่างกันจ้ะ เบิ่งตอนนี้ละตอนขึ้นลงมาแล้วเนี่ยมันจังอยู่นำกันจ้ะ นี่ละต้นเพิ่นก็ได้จ้ะ เพิ่นก็ลบในจ้ะ จะออกเขียวๆเนี่ยจักหน่อย เอาไปโบมเอาจ้า คันสิขึ้นบ่สิว่าโอ้ยขึ้นแต่บักม่วงมาให้หมู่เบิ่งแท้พี่น้อง โบมเอา รสชาติก็สิต่างกันจ้ะพี่น้อง คันสุกคาต้นนี่เพิ่นก็สิหวานต่างกันจ้ะ ยายลี่ขึ้นเองจ้ะเนี่ยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเห็นจ้ะอยู่ต้นเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นหลบอยู่ทางในจ้ะ เพิ่นหลบในถ้าบ่ส่องหาก็สิบ่เห็นงามจ้ะพี่น้อง เหลืองสวยงามจ้ะ เป็นของยายลี่บ่ถึง บ่อัน สุกปานนั้นจ้ะ เอามาโบมเอา ถ้าเฮาโบมเนี่ยก็สิเป็นหวานฉ่ำกว่าเพิ่นสุกคาต้นพี่น้องยายลี่ก็เลยเอามาโบมเอาจ้ะพี่น้อง3 มื้อ 4 มื้อ เบิ่งตอนนี้ละตอนขึ้นลงมาแล้วเนี่ยมันจังอยู่นำกันจ้ะ นี่ละต้นเพิ่นก็ได้จ้ะ เพิ่นก็ลบในจ้ะ เหลืออยู่ไม่เยอะ จะออกเขียวๆในจักหน่อย เอาไปโบมเอาจ้า คันสิขึ้นบัดสิว่าโอ้ยขึ้นแต่บักม่วงมาให้หมู่เบิ่งแท้ ยายลี่มาขึ้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นบักม่วงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้นละพี่น้อง โบมเอา ยายลี่ขึ้นเองจ้ะเนี่ยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเห็นจ้ะอยู่ต้นเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นหลบอยู่ทางในจ้ะ เพิ่นหลบในค่ะบ่ส่องหาก็สิบ่เห็นค่อยมีคนเห็นก็ยังอยู่บ่หลาย